ค่ะเพื่อการพลาดนะคะ อันนี้เป็นเมล็ด ผักกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งพันธุ์เขียวมณี พันธุ์เขียวมณีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวแล้วก็มีดอกนะคะ พันธุ์เขียวมณี นะแอดก็จะ ผสมคลุกยาฆ่าแมลงไปด้วย เพื่อการมดการแมลงใต้ดิน นะคะ เพราะว่าที่สวนเนี้ย แมลงจะเยอะมากเลยนะคะ มดจะเยอะเดี๋ยวถ้าไม่ใส่ลงไป เดี๋ยวเขาจะพากันหามเมล็ดออก เนาะกันพลาดตอนนี้ก็จะผสมนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะหว่านลงไปในแปลงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะหว่านนะคะ ถามว่าบางคนบอกว่าจำเป็นไหมที่ต้องใส่ นะคะสำหรับสวนของแอดเนี่ย แอดว่ามันจำเป็นเลย นะคะ เพราะว่าแมลงมันเยอะนะคะ นะเดี๋ยวเราหว่านเลยนะคะ หว่านแล้วใช้ สวมถุงมือก่อนนะคะ กันแมลง แล้วก็หว่านลงไป นะคะ ในระหว่านไปแล้วนะคะ เพราะว่า แมลงเยอะ แมลงเยอะมากเลยนะคะ หว่านลงไปให้ทั่วเลย หว่านเรียบร้อยแล้วหว่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ ฟางคลุมแปลงนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำประมาณ3 วันนะคะ เราก็จะมาดู ค่ะบางคนก็ถามว่าถ้าไม่มีฟางจะใช้อะไรนะ ถ้าไม่มีฟางนะคะ เราก็จะใช้แกบขาวนั่นแหละนะคะ แกบขาวคลุมลงไป ใส่บางๆนะคะ แกบขาวโรยลงไป หรือบางคนจะใช้ดินปลูกนะคะ ดินปลูกทับไปอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะ นะหรือบางคนถ้าไม่มีเลยก็ได้นะคะถ้าไม่มีเลยก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามีก็ดีนะคะจะช่วย รักษาความชื้นในดินนะคะเดี๋ยวฟางก็ผุพัง กลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชนะคะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าไม่มีฟางก็ใช้แกบดำดินปลูก ได้ทั้งนั้นเลย แกบขาวได้ทั้งนั้นนะคะหรือ เศษใบไม้นะเศษใบไม้ใบหญ้า คลุมก็ได้นะคะเป็นหญ้าแห้งคลุมก็ได้ นะคะหรือไม่มีเลยก็ได้นะคะแต่ว่าความชื้นในดินก็จะไม่เหลือนะคะความชื้นในดินก็จะลดน้อยลงนะคะ ค่ะเมื่อเราหว่านกวางตุ้งเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องเอาฟางนะคะคลุมดิน มีบางคนถามว่าเพื่อนๆถามว่าเราไม่คลุมได้ไหม นะคะไม่คลุมก็ได้นะคะ แต่ว่าพืชเราก็จะขาดความชุ่มชื้น ดินเราก็จะขาดความชุ่มชื้น นะคะถ้าเราคลุมดินน่ะมันจะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ ผักของเรานะคะทำให้ผักเราโตเร็วนะ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ฟางเนี่ยมันก็จะย่อยสลายนะคะ ฟางที่เราคลุมไว้เนี่ยจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะคะ นะอันนี้รดน้ำแล้วนะคะเห็นไหมคะเปียกๆเลย นะฟางแล้วก็จะย่อยสลายนะคะ บางคนไม่มีก็ได้ไม่คลุมก็ได้นะไม่เป็นไร นะบางคนไม่คลุมก็ได้ไม่คลุมดินก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าไม่มีนะ แต่ถ้ามีก็เอามาคลุมสักหน่อยนะคะ ใครมีใบไม้ก็ได้ หญ้าแห้งก็ได้ใช้แทนนะหญ้าแห้ง หรือจะเป็นแกลบขาวก็ได้นะคะ ได้ทั้งนั้นเลย ถ้าคลุมมันก็จะดีกว่านะคะทำให้ความชื้นในดินเรา สูง นะ มันก็จะไม่แห้งไว3 วันน่าจะผลินะคะเพื่อนๆ3 วันน่าจะผลินะคะ